ชึบ มีบ่อตัวอย่างที่ทำเครื่องวัดอ๊อกซิเจน
หมวดสองหมวดสาม
บ่อนี้บ่อสองกับบ่อสามใช้กระโจม บ่อหนึ่งใช้ยากันยุง บ่อสี่ไม่ได้ใช้ อาจารย์เปิดเลยครับ วันที่สองที่เก็บข้อมูล ตัวเลขจะต่างกันชัดเจน วันที่สามที่เก็บข้อมูล อาจารย์เปิดเลยครับ วันที่สี่ที่เก็บข้อมูลอาจารย์ดูข้อมูลที่ไม่ไม่ไม่มีไม่มี พวกนี้ไม่ได้ลง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ลงตัวอ๊อกซิเจนเสริม
อืม
กลับไป อาจารย์เปิดเลยครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา ออกตอนเช้าออกตอนบ่ายและอ๊อกซิเจนที่ไม่ได้ใช้อ๊อกซิเจนเสริม
อืม
ครับ วันที่ยี่สิบแปดมีนาคม บ่อแรกใช้ขวดยากันยุงเหมือนเดิมอันนี้กระโจมอันนี้ไม่ได้ใช้อ๊อกซิเจนเสริม
อืม
บ่อนี้ขนาดหนึ่งไร่
อ่า
ลงกุ้งห้าแสน บ่อสองบ่อนี้สองไร่ลงกุ้ง
เก้าแสน
เก้าแสน บ่อนี้ จันมีกุ้งไหมฮะ
มีกุ้งห้าแสนตัว
มีกุ้งห้าแสนตัวแต่ไม่ได้ใช้ยากันยุงไม่ไม่ได้ใช้กระโจม
สองไร่
นั่นเป็นเลยครับ ข้อมูลตัวเลขที่แตกต่างกันกับบ่ออื่นๆที่ไม่ได้ใช้ ในวันเดียวกัน วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม เปิดครับ วันที่หนึ่งเมษายน วันที่สองเมษายน วันที่สามเมษายน
นี่วันหนึ่งในวานเราเช็คตอนบ่าย
และวันที่สี่เมษายนเช็คเฉพาะตอนเช้าตอนบ่ายไม่ได้เช็ค
อืม วันนี้ยังไม่เช็คเลย
โอเค
ครับ